ค่ะกลับมาติดตามกันต่อเลย
ค่ะ อ่า
อืม
สำหรับโครงการธรรมยาตราห้าแผ่นดินหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้นำเสนอประเด็นทางการเมืองไปแล้วอาจจะรู้สึกว่าร้อนแรงเป็นอย่างมากตอนนี้นี่มาสงบจิตสงบใจกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับโครงการธรรมยาตราห้าแผ่นดินซึ่งถือว่าเป็นการเดินตามรอยพระอริยสงฆ์ตามลุ่มน้ำโขงนั่นเองก็เดินทางไปในพื้นที่ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ในประเทศไทยเท่านั้น
ใช่ถูกต้อง อืม ค่ะ อืม
เรายังไปในต่างประเทศด้วยซึ่งก็ปรากฏว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากพุทธศาสนิกชนในทุกประเทศที่
ค่ะ
ธรรมยาตราได้ย่างกรายไปถึงนะคะวันนี้เนี่ยคุณพัสนันช่างคิดจะมีการนำภาพบรรยากาศจากที่ไหนมาฝากบ้างไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
อืม ค่ะ
มิงกะลาบาค่ะคุณผู้ชมคณะธรรมยาตราห้าแผ่นดินอยู่กันที่ประเทศเมียนมาวันสุดท้ายแล้วนะคะโดยได้มีการทำกิจกรรมทางพุทธศาสนาทำบุญตักบาตรครั้งประวัติศาสตร์บนพระธาตุอินแขวนท่ามกลางสายหมอกบรรยากาศสวยสดงดงามเลยทีเดียวค่ะเราไปชมภาพบรรยากาศกันค่ะ คณะธรรมยาตราห้าแผ่นดินและชาวเมียนมาค่ะยืนเรียงแถวทำบุญใส่บาตรอาหารแห้งและอาหารข้าวหวานแด่คณะพระสงฆ์ธรรมยาตราบริเวณลานหน้าพระธาตุอินแขวนซึ่งถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งประวัติศาสตร์ที่ได้มีการทำบุญตักบาตรพระสงฆ์กว่าห้าสิบรูปโดยแถวของชาวบ้านที่มาทำบุญยาวกว่าห้าร้อยเมตรจนถึงหน้าประตูทางขึ้นพระธาตุอินแขวน การตักบาตรในครั้งนี้ค่ะเรียกว่าทำบุญท่ามกลางสายหมอกและล้อมรอบด้วยภูเขา บรรยากาศบริเวณลานพระธาตุอินแขวนเราจะเห็นว่ามีชาวเมียนมาทยอยขึ้นมาสวดมนต์กราบไหว้สักการะพระธาตุไม่ขาดสายรวมถึงนั่งทำสมาธิตลอดทั้งวันโดยชาวบ้านเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เปรียบได้ถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ สำหรับการเดินทางขึ้นลงพระธาตุอินแขวนนั้นรถใหญ่ไม่สามารถขึ้นมาได้ค่ะต้องเป็นรถยนต์และรถรับจ้างของชาวบ้านเท่านั้นโดยหนทางที่ขึ้นพระธาตุอินแขวนใช้ระยะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงผ่านภูเขากว่าสามสิบสามลูก
အာဒေါက်တာခင်ရွှေဖြစ်ပါတယ်
ดรคินฉวยมหาอุบาสกชาวเมียนมาคณะทำงานหลักโครงการธรรมยาตราห้าแผ่นดินประเทศเมียนมา
မြန်မာနိုင်ငံ တရားဘာသာ ဗုဒ္ဓဘာသာ အဖွဲ့ချုပ် ဥက္ကဋ္ဌ ဟိုကျွန် တော်နဲ့ ပထမ ဒီဟာဖြစ် ဖြစ်
เปิดเผยว่ารู้สึกภูมิใจและซาบซึ้งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการทำนุบำรุงศาสนาพุทธซึ่งไม่ใช่เพียงแค่ในประเทศเมียนมาเท่านั้นค่ะแต่ยังได้ร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านอีกสี่ประเทศด้วยขณะที่จำนวนประชาชนที่ออกมาต้อนรับและร่วมทำบุญนั้นตั้งแต่สะพานข้ามด่านแม่สอดเมียวดีถือเป็นการแสดงศรัทธาของประชาชนในประเทศได้เป็นอย่างดีและเชื่อว่าในอนาคตทั้งไทยและเมียนมาและประเทศอื่นๆในกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี ที จะได้สร้างความร่วมมือด้านอื่นๆมากขึ้น
တို့ဗုဒ္ဓဘာသာကရာခိုင်နှုန်းတော်တော်နည်းနေတယ်။တကယ်လို့ကျွန်တော်တို့ဒီလိုမှဆက်မလုပ်ဘူးဆိုရင်တို့ရာခိုင်နှုန်းကတဖြည်းဖြည်းနည်းသွားမယ်။အခုလိုကျွန်တော်တို့လုပ်တဲ့အတွက်နံပါတ်တစ်ကတော့ကာကွယ်နိုင်မယ်နည်းသွားတာကိုနံပါတ်နှစ်က promotion ပေါ့။ကျွန်တော်ပထမဟိုကျွန်တော်တို့ pro protect လုပ်ရမယ်။ဒုတိယ promotion လုပ်ရမယ်။အဲ့အတွက်ကိုသူနဲ့ကျွန်တော်နဲ့ပေါင်းပြီးတော့မှငါးနိုင်ငံခရီးဒါမျိုးဒီတက်ဒီဆက်လုပ်သွားဖို့အစီအစဉ်ရှိတယ်။
เช่นเดียวกับเลขาธิการสถาบัน BodhigayaVijjalaya เก้าแปดศูนย์ ย้ำว่าความราบรื่นของโครงการในแต่ละประเทศเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่าการเป็นชาวพุทธเหมือนกันสามารถเชื่อมประสานกันได้จากพลังศรัทธาของชาวพุทธในแต่ละพื้นที่นอกจากนี้การเดินธรรมยาตราที่ใช้เส้นทางบนถนนเป็นหลักข้ามแดนในแต่ละประเทศยังทำให้เห็นอีกว่าทั้งห้าประเทศมีศักยภาพในการพัฒนาการท่องเที่ยวการค้าและเศรษฐกิจร่วมกัน
เราอยากจะเห็นแผ่นดินพุทธเราเนี่ยรักกันสามัคคีกันลุ่มแม่น้ำโขงเป็นแหล่งเกิดของพระอริยสงฆ์ของภูมิภาคเรามามากกว่า สองพัน ปีตั้งแต่พระโสณอุตระได้มาเผยแพร่พุทธศาสนานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่าภาพที่เราเห็นวันนี้เราปิติมากเราดีใจมากก็คงจะเป็นแรงผลักดันเนี่ยให้ผมกับพี่ชายผมเนี่ยนะฮะได้ทำงานตรงนี้ห้าแผ่นดินเนี่ยนะครับต่อไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ครับ
หลังจากคณะธรรมยาตราห้าแผ่นดินค่ะลงมาจากพระธาตุอินแขวนนั่งรถมาไม่นานทางการเมียนมาได้พาแวะสักการะพระศักดิ์สิทธิ์โดยวัดแห่งนี้ชาวเมียนมาเรียกว่าวัดใจปอรออยู่ในเมืองใจโถโดยมีองค์พระไฟเลื่อนเป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านในพื้นที่ในอดีตพื้นที่ตรงที่ตั้งของวัดแห่งนี้เคยเป็นป่าชายเลนติดอ่าวทะเลเมื่อ สองพัน ปีก่อนมีพระพุทธรูปแกะสลักจากหินแต่สามารถลอยน้ำได้ลอยมาพร้อมกันถึงสี่องค์องค์ที่หนึ่งประดิษฐานอยู่ที่ทวายค่ะองค์ที่สองอยู่ในทะเลองค์ที่สามอยู่เมืองเอยาวดีองค์ที่สี่คือองค์ที่เห็นอยู่นี้ที่ใจโถพระใจปอรอหรือพระไฟเลื่อนเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์และมีอภินิหารเกิดขึ้นทุกปีคือการเลื่อนที่ของไฝบนพระพักตร์บางปีเลื่อนอยู่ตรงหน้าผากบางปีอยู่ขมับซ้ายและปีนี้เลื่อนมาอยู่ที่ขมับด้านขวาชาวมอญที่นี่เล่าให้ฟังค่ะว่าในวันพระบางครั้งดวงพระเนตรก็กระพริบได้และมีแสงสว่างส่องที่องค์พระโดยไม่ต้องเปิดไฟชาวพม่าโดยทั่วไปรู้จักกันดีถึงความศักดิ์สิทธิ์ค่ะขอพรสิ่งใดสมหวังดั่งคิดและอิทธิฤทธิ์ที่เกิดขึ้นให้เห็นจนชินตา องค์พระไฝเลื่อนจึงเป็นพระพุทธรูปที่สำคัญอีกองค์หนึ่งในเมียนมาที่ผู้คนเคารพสักการะอย่างไม่ขาดสายรวมถึงพุทธศาสนิกชนชาวไทยก็นิยมเดินทางมาไหว้ขอพรเช่นเดียวกันส่วนใหญ่ขอแล้วก็สำเร็จค่ะ คณะธรรมยาตราห้าแผ่นดินค่ะกลับคืนสู่แผ่นดินประเทศไทยโดยได้เดินทางเข้าอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก และทางคณะพระสงฆ์ได้ร่วมสวดมนต์และแสดงธรรมเทศนาที่ศาลาธรรมบริษัททีเคการ์เมนต์จำกัดของนายทวีกิจจตุรัสเจริญคุณซึ่งเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนโครงการธรรมยาตราห้าแผ่นดินโดยมีแรงงานชาวเมียนมาและชาวไทยร่วมฟังธรรมเทศนาเป็นจำนวนมาก รายงานพระอริยสงฆ์ลุ่มน้ำโขงในวันนี้นะคะยังคงนำเสนอพระอริยสงฆ์จากประเทศเมียนมาค่ะเราไปรับชมจากรายงานค่ะ
พระบาดันต้ากุมาราธิวามสาเป็นประธานสงฆ์ของประเทศเมียนมารูปปัจจุบันท่านได้รับการแต่งตั้งเมื่อสองปีก่อนขณะนี้อายุได้แปดสิบเจ็ดพรรษาแล้ว ท่านมีบทบาทในการออกกฎและดูแลพระสงฆ์ในประเทศเมียนมาที่มีนิกายหลากหลายมากถึงเก้านิกายให้สามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาและปฏิบัติกิจของสงฆ์ในประเทศได้อย่างราบรื่น ท่านได้รับความศรัทธาและความเคารพนับถือจากชาวเมียนมาในฐานะพระนักเทศน์ที่มีฝีมือนอกจากนี้ท่านยังจบการศึกษาด้านภาษาบาลีขั้นสูงสุดของเมียนมาและยังได้รับปริญญากิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยของประเทศไทยด้วย บ่อยครั้งท่านเดินทางมายังประเทศไทยเพื่อร่วมศาสนกิจต่างๆที่สำคัญเช่นการเข้าร่วมงานพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเป็นต้น
รายงานชิ้นต่อไปค่ะคุณผู้ชมคุณกัลยาวีจะพาคุณผู้ชมไปดูวัฒนธรรมการเข้าวัดของชาวเมียนมาความน่าสนใจจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
พระภิกษุในประเทศเมียนมาได้รับความเคารพเลื่อมใสอย่างมากเห็นได้จากจำนวนผู้นับถือศาสนาพุทธในประเทศกว่าร้อยละแปดสิบทำให้ทุกพื้นที่ของประเทศมักเห็นภาพการก้มกราบพระทันทีเมื่อพบเห็นของชาวบ้าน ชาวบ้านมักเปิดบทสวดมนต์ในช่วงเช้าและค่ำเป็นประจำ ที่นี่ยังถือเป็นประเทศที่มีพุทธศาสนาที่รุ่งเรืองที่สุดประเทศหนึ่ง
In our country, all, all the people, we believe in Buddhism. So most of the people are Buddhist. Buddhist. So Buddhism, we can say Buddhism is the main religion in Myanmar. Yeah, we seriously believe Buddhist. But we have many other different religions like uh, Hinduism, Muslim, and others. We also peacefully stay together in Myanmar. But Buddhism is our national uh, uh, religions. Yeah.
ทีมข่าวลงพื้นที่วัดของชาวเมียนมาหลายแห่งซึ่งมีลักษณะคล้ายคลึงกับประเทศไทย แตกต่างกันในบางส่วนเช่นวัดส่วนใหญ่บางแห่งนิยมสร้างอยู่บนที่สูงและมีก้อนหินสีทองเหมือนกับพระธาตุอินแขวนโดยมีความเชื่อว่าจะสามารถทำให้ชาวพุทธได้เข้าใกล้พุทธศาสนามากยิ่งขึ้นพวกเขายังเชื่ออีกว่าวัดแต่ละแห่งมีพระเกศาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรจุอยู่ด้วย เจดีย์ขนาดใหญ่สีทองอารามเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของวัดในเมียนมาเพื่อแสดงความยิ่งใหญ่และศรัทธาของประชาชนซึ่งตลอดทั้งวันพุทธศาสนิกชนมักเดินทางมาเดินจงกรมสวดมนต์และสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างไม่ขาดสายเช่นเดียวกับที่วัดเจทีเซาวัดใหญ่ของเมืองนี้ก็เช่นเดียวกันที่นี่มีหลวงพ่อเจทีเซาที่เป็นที่เคารพนับถืออย่างมาก แม้ท่านมรณภาพไปแล้วแต่สังขารท่านยังคงอยู่ซึ่งทั้งวัดและลูกศิษย์ต่างเชื่อว่าวัดแห่งนี้เตรียมพร้อมต่อการกลับมาของพระพุทธศาสนาที่รุ่งเรืองมากขึ้นในอนาคต
ทุกหมู่บ้าน ต้องมีเจดีย์ต้องมีวัดหมู่บ้านโจรหรือรวยไม่ว่าหมู่บ้านไหนต้องมีเจดีย์หรือวัดต้องมีเพราะว่าชาวบ้านเขาเนี่ยเขาก็วัดหรือเจดีย์เป็นที่นับถือเวลาเขาสร้างเจดีย์ต้องมีที่สูงเพื่อเป็นศักดิ์สิทธิ์ตามภูเขาอะไรต่างๆเขาเชื่อถือว่าที่เป็นศักดิ์สิทธิ์เวลาเขาสร้างวัดหรือเจดีย์ก็ต้องสร้างที่สูง
สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของวัดในเมียนมาคือรูปปั้นเทวดาองค์น้อยที่มักจะตั้งตระหง่านอยู่หน้าวัดต่างๆและใช้มือเชิญให้ผู้คนเข้าไปกราบสักการะพระพุทธรูปในโบสถ์บางส่วนก็ใช้นิ้วชี้เพื่อให้ชาวพุทธได้เอาหน้าผากไปแตะคล้ายหลวงพ่อทันใจที่ชาวพุทธในเมียนมาเชื่อว่าเทวดาองค์น้อยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาศัยอยู่เพื่อคอยปกป้องดูแลวัดรวมถึงชาวพุทธในพื้นที่โดยรอบ
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศทั้งหมดนะคะของกิจกรรมพุทธศาสนาที่ประเทศเมียนมาค่ะโดยต่อจากนี้นะคะทีมคณะธรรมยาตราห้าแผ่นดินจะเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยค่ะและในครั้งนี้สำนักพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการประวัติศาสตร์ธรรมยาตราห้าแผ่นดินเชื่อมโยงพุทธศาสนาในหลากหลายมิติเข้าด้วยกันให้เป็นหนึ่งค่ะ
สนับสนุนโดย สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ